สวัสดีค่ะลูกค้า Lotto สองสามสี่ นะคะ วันนี้แอดมินก็กลับมาแล้วนะ พร้อมกับสูตรตำราปักธงชัยเล่มใหม่นะคะ เล่มใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เขาจะแยกเป็นเล่มบนนะคะ ลูกค้าและเล่มล่างนะ แยกเล่มกันเลยนะคะ เล่มละ สองร้อย บาทนะคะ ใช้ได้ทั้งปีทั้งหมด ยี่สิบสี่ งวดนะคะ ก็สถิติอันนี้ก็ค่อนข้างใช้ได้นะคะ กลางๆใช้ได้นะ แต่สำหรับลูกค้าที่ ชอบแบบเล่นแค่ล่าง อย่างมีลูกค้ามีหลายคนเลยนะ ที่ชอบเล่นเฉพาะสองตัวล่างเลขท้ายสองตัวนะคะ ก็ซื้อเฉพาะเล่มล่างได้เลย แล้วก็ใครที่ชอบเล่นรางวัลที่หนึ่งนะคะ ข้างบนก็สามารถซื้อเล่มบนได้เลยนะคะ เล่มหนึ่งก็จะใช้ได้ ยี่สิบสี่ งวดทั้งปีเลยนะคะ เล่มนี้นะ อ่ะ ถ้าใครสนใจทั้งบนทั้งล่างชอบก็ซื้อแพ็คคู่ได้เลยนะคะ โอเค ข้างในเนี่ยก็เป็นเหมือนปีที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสถิติของปีที่แล้วกันนะ แอดมินเอาของปีที่แล้วมาให้ดูด้วยอันนี้นะคะ เป็นสถิติของเล่มปีที่ปีนี้แหละปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แล้วก็เดี๋ยวแอดมินจะแจกของงวด สิบหก พฤศจิกายนให้แล้วกันเนาะ แจกของงวดที่จะถึงนี้ให้ส่วนลูกค้าที่อยากได้ของเดือนธันวาคมอีกสามงวดนะคะ หนึ่งธันวา สิบหกธันวา สามสิบธันวา ถ้าซื้อเล่มใหม่นะ เดี๋ยวแอดมินแถมฟรีไปให้เล่มเก่านะคะ สามงวดเนาะ คือสมมุติว่าลูกค้าซื้อตำราปักธงชัยเล่มปีหกหก แต่อยากได้เดือนธันวาของปีหกห้าไปด้วย แอดมินก็จะแถมไปให้นะคะ ยังไงถ้าสั่งซื้อแล้วทักมานะคะ ถ้าไม่ได้ทักมาแอดมินก็จะไม่ได้แถมเนาะ ทักมานิดนึงบอกว่าเออเนี่ย สั่งซื้อตำราปักธงชัยเล่มปีหกหกไป แต่ว่าอยากได้ของปีหกห้าอีกสามงวดที่เหลือด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะ ส่งไปให้นะคะ โอเค ก็อันนี้เรามาดูของปีหกห้าก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันทีละเล่มดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวบนเดี๋ยวล่างเดี๋ยวบนเดี๋ยวล่าง ลูกค้าก็จะ งงนะคะ แล้วก็บางคนที่อยากดูแต่บนก็จะเสียเวลา อยากดูแต่ล่างก็จะเสียเวลานะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละเล่มก่อนเลยนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันที่เล่มบนนะคะ ของตำราปักธงชัยนะคะ เริ่มกันที่ต้น ต้นปีเลยนะ สิบเจ็ด มกราคม อันนี้ปีผิดนะ จริงๆเป็นหกห้านะ คือเลขอะถูกแล้ว แต่ว่าปีผิดนะคะ อ่ะ เขาก็จะมีของสูตรล็อกสำเร็จบนมาให้ด้วยนะคะ คู่เงิน คู่เงินให้มาหกชุดนะคะ ขอดูข้างหลังหน่อย โอเค คู่เงินให้มาหกชุดนะลูกค้า มันเหมือนเป็นสูตรสำเร็จที่ใช้ได้ตลอดชีพนะ อ่ะ สมมุติว่าลูกค้าชอบเด่นหนึ่งใช่ไหม ชอบเด่นหนึ่ง อ่ะ ก็เราก็มาดูว่ามีเลขหกตัว เอ่อ ขอโทษค่ะ หกชุด มีเลขไหนบ้างที่น่าสนใจ อ่ะ หนึ่งก็มี หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า นะคะ อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งที่เอาไว้เทียบได้นะ ส่วนอันนี้จะเป็นสูตรสำเร็จนะคะ มา เรามาดูกัน เริ่มต้นที่ สิบเจ็ด มกราคมนะคะ ก็หวยออก หนึ่งห้าเก้า นะคะ ของเขาเนี่ยจะมีเลขเด่น เลขสามตัว เลขสองตัวนะคะ แล้วก็เลขดับให้นะ ดับเนี่ยดับเฉพาะหลักสิบนะคะ ก็คือหลักตรงกลางนี่นะคะ ลูกค้า หลักตรงกลางนะ หนึ่งห้าเก้านะคะ เข้าแค่หนึ่งตัวรองนะคะ ลูกค้า ห้าเก้าเก้าห้า มีไหมไม่มีนะคะ ห้าเก้าเก้าห้า ไม่มีนะคะ ก็คือเวลาเล่นก็สลับตัวด้วยนะลูกค้า ดับสิบนะ อันนี้ดับไม่อยู่นะ อันนี้หลุดเลยนะ อันนี้ห้ามานะคะ อ่ะต่อกันนะในงวดต่อไป หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ ลูกค้า หนึ่งกุมภาพันธ์หวยออกสามศูนย์แปดนะ สามศูนย์แปด อันนี้ไม่มาเลยนะคะ สองตัวศูนย์แปดแปดศูนย์ไม่มีนะคะ สามตัวไม่มา แต่ดับอยู่นะ ให้ดับสิบบนเนี่ย ดับสิบบนก็คือช่องนี้เนาะ อ่า ให้ ให้ดับเจ็ดกับหนึ่งมา แต่ว่าหวยออกศูนย์ก็ดับอยู่นะคะ ใช้ได้นะ อ่ะต่อกันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ ห้าเก้าเจ็ด นะคะ หวยออก ห้าเก้าเจ็ด อันนี้ไม่มานะคะ ต้นปีเขาจะแผ่วๆหน่อย แต่ว่าช่วงหลังๆก็โอเคอยู่นะ ห้าเก้าเจ็ด อันนี้ไม่มา ส่วนดับสิบบน อันนี้เก้าหลุดนะคะ หลุดนะ เพราะว่าเก้ามานี่นะ โอเค ต่อนะ อันนี้ว่าเข้าก็บอกเข้า ไม่เข้าบอกไม่เข้าไปเลยนะ หนึ่งมีนาคมนะคะ เก้าศูนย์ห้า นะคะ ตัวรองเข้าห้านะคะ สองตัว ห้าศูนย์ศูนย์ห้า สองตัว ห้าศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ เก้าศูนย์ห้า นี้ไม่มี ดับหลักสิบ อันนี้หลุดนะคะ อ่า ไม่ work นะ อ่า แต่เข้า สองตัว ห้าศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ ลูกค้า โอเค มาต่อที่ สิบหก มีนาคมนะคะ หวยออก แปด หก เจ็ด งวดนี้สุดยอด เข้าวิ่ง หก นะคะ และ สาม ตัวโต๊ด เจ็ด หก แปด แปด หก เจ็ด เข้า สาม ตัวโต๊ดเลยนะลูกค้า หก เจ็ด เจ็ด หก นี่ หก เจ็ด ตรงๆนะคะ สองตัวบน ตรงๆนะคะ อ่า อันนี้ถ้าเรามีซื้อเป็นของตัวเองเนี่ย เราก็ทำสถิติวงได้เลย เขียนได้เลยนะคะ ซึ่งดีมากๆเลยนะ ส่วนตัวดับเนี่ย หลักสิบคือหกใช่ไหม ให้สี่ดับอยู่ ให้สองดับอยู่นะคะ ลูกค้า สวยนะคะ งวดนี้ ต่อกันนะคะ สิบหก มีนาคมนะ อ่ะ ขอโทษค่ะ หนึ่ง เมษายนนะคะ หวยออก หกหนึ่งแปด นะคะ หกหนึ่งแปด งวดนี้ไม่เข้านะคะ แต่ดับหกกับดับสี่ก็อยู่นะคะ เพราะว่าดับหลักสิบคือหนึ่งเนาะ อ่า โอเค ต่อกันนะ สิบหก เมษายนนะคะ เก้าหนึ่งเก้า นะคะ อ่า ไม่ใช่ หนึ่งเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งเก้า นะคะ อ่า เลขเด่นหนึ่งนะคะ เข้า สองตัวหนึ่งเก้านะคะ สองตัวบนตรงๆนะคะ สองตัวบนตรงๆ หนึ่งเก้า นะคะ สามตัวยังไม่มา ดับสิบ ดับอยู่นะลูกค้า ห้ากับแปด เพราะว่าหวยออกหนึ่งนะคะ อ่า ต่อกันนะ สองพฤษภาคมนะคะ หวยออก หกสี่สอง นะ หกสี่สอง จึ๊บ ตัวนี้ไม่เข้านะคะ สี่สองสองสี่ ไม่มี หกแปดสาม สี่แปดหก นะ ไม่มีนะคะ ดับไม่อยู่ด้วยนะ อ่า งวดนี้หลุดเลยนะคะ ต่อกันที่ สิบหก พฤษภาคมนะคะ ลูกค้า พ่อ เอ่อ หวยออก ศูนย์หนึ่งสอง นะคะ ศูนย์หนึ่งสอง งวดนี้ไม่เข้านะ ดับก็ไม่อยู่ด้วยนะ นี่ประมาณนี้นะคะ อ่านิดนึงนะคะสำหรับลูกค้ามีลูกค้าคนหนึ่งเนี่ยเคยบอกแอดมินว่า ตำราปักธงชัยเนี่ยเขาซื้อไปอ่ะ เขาเอาไปเล่นสลับกัน ซื้อเล่มบนไปเล่นเล่มล่างซื้อเล่มล่างไปเล่นเล่มบน แล้วเขาบอกว่าเขาถูกหวยบ่อยมากเลยนะคือแอดมินก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าเขาแบบแนวไหนแต่ว่าพี่เขาบอกว่าเขาแบบถูกหวยจริงๆอะไรเงี้ยจากตำราปักธงชัยแอดมินก็เอ๊ะ พี่ตำรามันไม่เข้าไม่ใช่เหรองวดนี้อะไรเงี้ยเขาบอกว่าอ๋อเขาเอาข้างบนมาเล่นข้างล่างเอาข้างล่างมาเล่นข้างบนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเออมันก็มีสูตรนี้ด้วยนะคะลูกค้าลองตามดูนะถ้าใครซื้อไปสองเล่มเนี่ยก็ลองสลับเล่นกันดูนะตามที่พี่เขาบอกนะ แต่แล้วแต่ดวงเลยนะคะถ้าถูกก็ยินดีด้วยนะคะแต่ถ้าไม่ถูกก็ถือว่า เสียค่าขนมเล็กๆน้อยๆเนอะงวดหน้าลองใหม่อ่ะเรามาดูกันต่อนะงวดหนึ่งมิถุนายนนะคะ หวยออกหนึ่งเก้าหกนะเข้าหกวิ่งนะคะเข้าหกวิ่งสองตัวหกเก้าเก้าหกนะคะลูกค้าอันนี้เข้าบนเลยนะสองตัวแล้วก็ดับสิบเนี่ยหลักเก้าเนาะดับเจ็ดดับแปดอยู่ ใช้ได้นะคะ ต่อกันที่สิบหกมิถุนายนนะคะแปดศูนย์เจ็ดนะเข้าเลขรองแปดนะคะเข้าเลขรองแปด ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ไม่มีสามตัวไม่มีดับสิบไม่อยู่ด้วยนะนี่มารู้สึกว่าเลขดับเขาเนี่ยไม่เก่งนะ สู้หยี่ปัวกับธงชัยไม่ได้นะคะเลขดับไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ อ่ะต่อกันนะคะงวดหนึ่งกรกฎาคมนะจ๊ะหวยออกสี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งเจ็ดนะคะอ่างวดนี้ไม่เข้านะดับก็ไม่อยู่นะคะจริงๆเอาเลขดับไปเล่นยังได้เลยเนี่ยโอ้โห อ่ะต่อนะคะลูกค้า สิบหกกรกฎาคมนะคะสี่ศูนย์ห้านะสี่ศูนย์ห้างวดนี้ก็ไม่มานะแต่ว่าดับไปอยู่ เพราะว่าออกศูนย์เนอะดับสี่ดับเจ็ดก็ดับอยู่นะคะ อ่าเดี๋ยวมาช่วงหลังๆนะเขาจะมาเข้าช่วงท้ายๆปีนะคะอ่าหนึ่งสิงหาห้าเก้าสี่นะคะเข้าเลขรองห้านะเลขรองห้า สองตัวเก้าสี่สี่เก้าไม่มีนะคะดับสิบอยู่นะ อ่าเพราะว่าออกเก้าดับหนึ่งดับสามอยู่นะคะ อ่ามางวดนี้บ้างแล้วนะเริ่มแล้วนะสิบหกสิงหาคมนะคะห้าแปดสาม ห้าแปดสามเข้าเลขเด่นแปด สองเอ่อเลขรองสามกับแปดเข้านะคะสองตัวแปดสามตรงๆเลย สองตัวบนตรงๆเลยนะคะมีอันนี้ไม่มีนะอันนี้สามตัวเต็งตัวไม่มีแต่ดับสิบดับอยู่นะสองกับสี่อยู่เพราะว่าออกแปดนะคะ ต่อกันที่หนึ่งกันยายนนะคะสามสามสองนะคะงวดนี้ไม่มีนะแต่ดับอยู่นะคะหกกับศูนย์เพราะว่าออกสามนะคะอ่าดับอยู่นะต่อสิบหกกันยาเจ็ดศูนย์สามนะคะเข้าเลขรองศูนย์นะคะ เลขรองศูนย์ สองตัวศูนย์สามไม่มีนะศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดไล่เลยแต่เว้นศูนย์สาม เสียใจนะคะเสียใจอ่าดับสิบบนนะคะแปดกับสองดับอยู่นะคะหวยออกศูนย์นะ ต่อกันนะจ๊ะ หนึ่งตุลาคมนะลูกค้า หวยออกหกหกเก้า หกหกเก้า ปีนี้หกมาเยอะมาก เก้าตัวรองเข้านะคะ สองตัวเก้าหกหกเก้าเข้านะคะ อ่า แต่ดับไม่อยู่นะ หกหลุดนะคะ อ่า ก็เข้าสองตัวบนนะคะ เก้าหกหกเก้า เวลาลูกค้าเล่นเนี่ยมันมีแค่สิบสองชุดนะ อย่าลืมกลับตัวด้วยนะ ต่อกันที่ สิบหก ตุลาคมนะคะ หนึ่งศูนย์หก เลขรองเข้าศูนย์นะคะ มีหนึ่งมีหกตัวเด่นเนาะ สองตัวศูนย์หกเข้าตรงๆเลย สองตัวบนตรงๆนะคะ เลขดับสิบเนี่ยดับอยู่นะ สองกับหกนะ ออกศูนย์นะคะ ดับอยู่นะ อ่ะต่อกันนะ งวดหนึ่งพฤศจิกายนเนอะหวยออก หนึ่งศูนย์หก อีกแล้วครับท่าน หนึ่งศูนย์หก เข้าตัวเด่นหนึ่งนะคะ ลูกค้า เข้าตัวเด่นหนึ่งนะ มีแต่ไม่มีศูนย์หกนะ มีหนึ่งมีหกอย่างนี้เนาะ อ่า แต่ดับสิบนะ หวยออกศูนย์ ดับหก ดับสามอยู่นะคะ ประมาณนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อยสิว่า ที่ผ่านมาเนี่ยทั้งหมดคือ ยี่สิบสี่ งวดใช่ไหม เหลืออีกทั้งหมด สี่ งวด ยี่สิบ งวด มา เดี๋ยวก่อนที่เราจะแจกฟรีงวด สิบหก พฤศจิกายน ยี่สิบ งวดเข้ากี่งวดนะ มารวมๆกันหน่อยดีกว่า บางคนก็อยากรู้เนาะ อ่ะ อันนี้ก็ถือว่าไม่เข้าแล้วกันเนาะ แอดมินจะเอาเฉพาะตัวเด่นกับสองตัวที่เข้านะคะ เออ หนึ่งงวด สองงวด อันนี้สามตัวเลยนะ สามงวดนะคะ สี่งวดนะคะ ห้างวดนะคะ อ่า หกงวดนะ เจ็ดงวดนะคะ แปดงวดนะ อ่ะ ทั้งหมด แปด งวด ยี่สิบ งวดเข้า แปด งวดนะ ก็เฉยๆนะ ไม่ได้แบบอะไรมากนะ แต่ว่ามีสามตัวโผล่มา มีสามตัวโผล่มาหนึ่งงวดนะคะ อ่ะ ถ้าใครอยากตามต่อก็ตามได้นะ อ่ะ เอา สิบหก พฤศจิกาไปดูสำหรับแฟนๆ Lotto234 นะคะ เอาไปดูแล้วก็ถ้าใครอยากได้อย่าลืมนะ สาม เดือนที่เหลือนะคะ เอ๊ะ สามงวดที่เหลือนะคะ ซื้อเล่มใหม่แถมฟรีไปเลยนะ มา สิบหก พฤศจิกายนนะคะ ตำราปักธงชัย สมองเพชรนะคะ อ่า ให้เลขหกเป็นเลขเด่นนะคะ ลูกค้า เลขหกเป็นเลขเด่น เลขรองมีหกกับเจ็ดนะคะ มีหกกับเจ็ด สามตัวชุดเดียวเน้นๆ สามเจ็ดสอง นะ สามเจ็ดสอง เน้นๆนะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูสองตัวบ้าง มี หกศูนย์ หกสาม หกสี่ หกเจ็ด นะคะ ลูกค้า หกแปด หกเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดแปด และ เจ็ดเก้า นะคะ ส่วนสามตัวเนี่ยมี แปดหกสี่ นะคะ สี่หกเก้า แปดเจ็ดสอง และ เจ็ดเจ็ดสี่ นะคะ อ่า ให้ดับหลักสิบนะคะ ลูกค้า มี สาม กับ หนึ่ง นะ อ่า เลขดับก็สถิติเฉยๆนะ ถ้าถามแอดมินนะ ยังไม่ได้แบบดีมากเหมือนธงชัยกับยีปัวนะคะ อ่ะ อันนี้ของงวด สิบหก พฤศจิกายนนะคะ อีกสามงวดที่เหลือ ซื้อเล่มใหม่ก็แจกนะคะ อ่ะ เรามาต่อกันสถิติของเล่มล่างบ้างดีกว่า ตำราปักธงชัยล่างนะ ปี หกห้า นะคะ เริ่มเลยนะ อันนี้เขาก็จะมีล็อกสำเร็จล่างมาให้เหมือนกันนะ เป็นชุดเหมือนกันเนี่ย ดูเล่มใหม่มีไหม เล่มใหม่ก็มีเหมือนกันนะลูกค้า เล่มใหม่ก็มีให้เหมือนกัน แถมเลขเหมือนกันด้วย ขอบอกเลขเหมือนกันกับเล่มเก่าเล่มใหม่นะ ก็คือสูตรของเขาเนาะ เป็นสูตรของเขา มา สิบเจ็ด มกราคม หกห้า นะคะ หวยออก เก้าสอง เข้า เก้า เลยลูกค้า เน้นๆ สองตัว เก้าสอง ข้างล่าง ดับหลักสิบ เป็น เก้า เนอะ ดับ ห้า ดับ หนึ่ง อยู่นะคะ งวดแรกก็สวยงามแล้วนะ สำหรับตำราปักธงชัยล่างนะคะ เข้า เก้า เข้า เก้าสอง นะ มาต่อกัน หนึ่ง กุมภาพันธ์ ออก สามศูนย์ นะคะ ลูกค้า ขออนุญาตนะคะ พับ เน้นๆ สามศูนย์ นะ สามศูนย์ งวดนี้ไม่เข้านะคะ แต่ดับอยู่นะ ดับ หนึ่ง กับดับ สี่ นะ อันนี้ สาม นะคะ ก็ดับอยู่นะคะ ต่อกันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ หวยออก ห้าเจ็ด นะ ห้าเจ็ด งวดนี้ไม่เข้านะคะ แต่ดับอยู่นะ ศูนย์ กับ แปด มา ดับ ห้า อยู่ ดับอยู่นะคะ ต่อกันที่ หนึ่ง มีนาคมนะคะ หก ศูนย์ กับ เจ็ด นะคะ เลขรอง เจ็ด เข้านะ สองตัว เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เข้าข้างล่างนะคะ แต่ดับหลักสิบ อันนี้พลาดนะ เพราะว่าหวยออก ศูนย์ เป็นหลักสิบนะคะ อ่า งวดนี้ก็เข้าอีกแล้วนะ หนึ่ง สิบหก มีนาคมนะคะ หวยออก ศูนย์ สาม นะคะ ขอโทษนะคะ มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ศูนย์ กับ สาม นะคะ งวดนี้ไม่เข้า แต่ดับอยู่นะคะ หก กับ เจ็ด ดับ ศูนย์ ดับอยู่นะคะ หวยออก ศูนย์ เนาะ อ่ะต่อนะคะ งวด หนึ่ง เมษายน ออก หนึ่ง ศูนย์ นะคะ หนึ่ง ศูนย์ หวยเกิดไม่เข้า แต่หวยดับอยู่นะคะ ศูนย์ กับ เจ็ด นะ เหมือนดับล่างจะอยู่ดีเลยนะเนี่ย อ่ะเรามาต่อกันที่งวด สิบหก เมษายนนะคะ ห้า กับ แปด เข้าตัวเด่น แปด เน้นๆนะคะ แปด เน้นๆ และ สอง ตัว แปด ห้า ห้า แปด เข้า สอง ตัวด้วยนะคะ แถมดับ หนึ่ง กับดับ ศูนย์ ก็ดับอยู่อีกนะ นี่เขามีชุดเด่นมานะ แปด ห้า ห้า แปด นะคะ ลูกค้า ก็คือทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ทั้งหมด สิบสอง ชุด คัดเน้นๆมา สี่ ชุด เน้นๆอีกทีชุดเดียวเลยนะคะ ตามนี้นะ ตำราปักธงชัยล่าง ต่อ สอง พฤษภาคมนะคะ หวยออก ศูนย์ กับ เก้า นะคะ งวดนี้ไม่เข้า ดับก็ไม่อยู่นะ อ่า ต่อ สิบหก พฤษภาคมนะคะ ศูนย์ กับ หก นะคะ งวดนี้ก็ไม่อยู่นะ แต่ดับอยู่ ดับ สาม ดับ หนึ่ง อยู่นะคะ อันนี้ก็เข้าก็บอกเข้าไม่เข้าบอกไม่เข้านะลูกค้า ร้านเราตรงๆนะคะ ไม่มีบอกเข้าไม่เข้าอะไรอย่างนี้เนาะ ร้านเราเข้าก็บอกเข้าไม่เข้าบอกไม่เข้านะ งวดนี้ หนึ่ง มิถุนายน ศูนย์ กับ สอง งวดนี้ไม่เข้าแต่ดับอยู่นะคะ หก กับ สี่ ดับอยู่ ดับดีนะเนี่ย เล่มนี้ดับดีเลยนะคะ ลูกค้า ต่อกันที่ สิบหก มิถุนายน หวยออก เก้า กับ สอง นะคะ เก้า กับ สอง อันนี้ไม่มานะ แต่ดับอยู่ เจ็ด กับ ห้า เห็นไหม จริงๆเอาดับมาเล่นก็ได้นะ สองตัวนะ ต่อกัน หนึ่ง กรกฎาคมนะคะ หก กับ หนึ่ง นะคะ อันนี้ก็ไม่อยู่แต่ดับอยู่อีกแล้วเห็นไหม สอง กับ เก้า เลขดับใช้ได้นะคุณ อ่า ลองตามดูนะคะ ต่อ สิบหก กรกฎาคมนะคะ หวยออก ห้า กับ สาม นะ ห้า กับ สาม งวดนี้เนี่ยตัวรองเข้า ห้า สองตัวเข้า ห้า สาม สาม ห้า สาม ห้า ตรงๆเลยนะคะ ข้างล่าง แถมดับเนี่ยเขาออก ห้า ใช่ไหม แปด ดับอยู่ สาม ดับอยู่นะคะ ลูกค้า นี่ชุดเด่นเด่น ห้า สาม นะ เด่นเด่น ห้า สาม ไปเลย อ่า ต่อนะคะ สำหรับ หนึ่ง สิงหาคม หวยออก หนึ่ง กับ สี่ ตัวเด่น สี่ เข้านะคะ สองตัว สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เข้าข้างล่าง ดับอยู่ด้วยนะคะ เจ็ด กับ สาม นะ ดับ อยู่เลยนะ ต่อกันที่ สิบหก สิงหาคมนะคะ หวยออก สี่ กับ สอง นะคะ สี่ สอง วันนี้ไม่เข้าแต่ดับอยู่นะ สี่ ออก สี่ นะคะ ดับ หก ดับ สาม ก็ดับอยู่นะ หนึ่ง กันยายนนะคะ หวยออก แปด กับ สาม นะ อันนี้ไม่เข้านะ แต่ดับอยู่นะ นี่เห็นไหม เจ็ด กับ เก้า มา ออก แปด นะคะ จริงๆลูกค้าซื้อไปดูเลขดับได้เลยนะเนี่ย แอดมินขอบอกเลย เลขดับดีเหลือเกิน ต่อ สิบหก กันยานะ เจ็ด กับ ห้า นะคะ มีเข้าเลขรอง เจ็ด นะ แต่ สอง ตัว เจ็ด ห้า ไม่มีนะคะ แล้วก็ดับอยู่อีกแล้ว ศูนย์ กับ หก นะคะ ออก เจ็ด นะ อืม แอดมินจะเอาเลขดับไปใช้นะเนี่ย อ่ะ หนึ่ง ตุลาคมนะคะ หวยออก ห้าศูนย์ เลขรองเข้า ห้า นะคะ สองตัว ห้าศูนย์ ตรงๆเลยนะคะ ลูกค้า แถมดับอยู่ด้วยนะ ศูนย์ กับ สี่ นะคะ เพราะออก ห้า มา เลขเกิดเข้า เลขดับเข้าเลยนะ งวดนี้ ต่อ สิบหก ตุลาคม หวยออก หนึ่ง กับ ห้า นะคะ เลขเกิดไม่เข้า เลขดับหลุดนะคะ โอ้ นานๆหลุดทีนะ อ่ะ ต่อที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะคะ หวยออกข้างล่าง เจ็ดศูนย์ นะคะ เลขรองเข้า เจ็ด สองตัว เจ็ดศูนย์ ตรงๆนะคะ แถมดับก็อยู่ด้วย ศูนย์ กับ เก้า นะ ออก เจ็ด นะคะ ดับอยู่นะ อ่า งวดที่ผ่านมาเข้าสวยงามเลยนะคะ สำหรับตำราปักธงชัยล่างนะ อ่า ไหนเราลองมาสรุปกันซิว่า เข้ากี่งวดนะ ยี่สิบ งวด ชึบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ไม่นับ หก เจ็ด นะคะ ก็ ยี่สิบ งวด เข้า เจ็ด งวด แต่เดี๋ยวมาดูเลขดับกันดีกว่า ดับอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้ไม่นับ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบ สิบเจ็ด ทั้งหมดนะคะ ยี่สิบ งวดนะ สูตรเกิดเข้า เจ็ด งวด แต่ตัวดับเข้าดับอยู่สิ ดับอยู่ สิบหก งวดเลยนะคุณ ก็คือพลาดไปแค่ สี่ งวด ตัวดับหลักสิบล่างนี่ดีมากๆนะคะ ก็ ยี่สิบ งวด ดับอยู่ สิบหก งวด ลูกค้าลองไปดูได้นะคะ ถึงสูตรเกิดจะไม่ค่อยแบบประทับใจ แต่เลขดับรับรอง แอดมินขอบอกเลยนะ อ่ะ เรามาดู สิบหก พฤศจิกายนกันนะ แจกกันไปเลยเน้นๆ อาจารย์ปักธงชัยสมองเพชรนะคะ เลขล่างนะ รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างนะคะ วิ่งห้านะคะ สองตัวห้ากับเก้านะ เป็นตัวเด่น เด่นสุดๆให้ห้า ชุดเดียวเน้นๆห้าเก้านะคะ ลูกค้า สองตัวโครงสร้าง สิบสอง ชุด มี ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด นะคะ ชุดเด่นที่เขาคัดมา สี่ ชุดนี่มี ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด เก้าหก เก้าเจ็ด นะ ตัวเดียวอย่าลืมนะ ห้าเก้า นะคะ และเลขดับของเรา สาม กับ สอง นะคะ ไม่น่ามานะ หลักสิบ สาม กับ สอง นะ แอดมินก็มั่นใจนะคะ อ่า เหมือนกันนะ อีก สาม งวดที่เหลือ ถ้าซื้อเล่มใหม่ปี หกหก ก็จะแจกฟรีให้นะคะ อ่า อันนี้เป็นของปีใหม่ อันนั้นเป็นของปีเก่านะ อ่า ฝากด้วยนะคะ สำหรับสูตรตำราปักธงชัยสมองเพชรนะคะ เล่มใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ แยกบน แยกล่าง เล่มละ สองร้อย บาทนะคะ ใช้ได้ทั้งปี ยี่สิบสี่ งวดนะคะ ฝากด้วยนะคะ ยังไงก็ถ้าสนใจซื้อได้ที่เว็บไซต์ lotto สองสามสี่ ดอท เน็ต หรือ Facebook ไลน์ ไอ ดี at lotto สองสามสี่ มีแอดนำหน้าด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะยังมีใน Shopee กับ Lazada ช่วงนี้สิ้นปี ถ้าใครเก็บโค้ดอะไรได้ก็ไปสั่งซื้อได้เลยนะคะ โอเค ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ